บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับ โอกาสที่พระองค์ได้มอบให้กับเรานั้น อย่างมากมายและก็ เนียมัตความโปรดปราน ที่เราไม่สามารถที่จะคณานับได้ และก็คงไม่มีเนียมัตหรือความโปรดปรานใดๆที่จะ ยิ่งใหญ่ไปกว่าเนียมัต อันอิสลาม เนียมัตที่พระองค์ได้ชี้นำ เราให้ มีการยืนหยัดในคำสอนของอันอิสลาม ก็สำหรับวันนี้ก็ช่วงของการอธิบาย อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบากอเราะห์ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้อธิบายถึง อายะห์ที่ 44 วันนี้เราก็จะอธิบายอายะห์ที่ 45 ถึงอายะห์ที่ 47 ก็ในอายะห์ที่ต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์ วะอินนะฮาละกะบีเราะตุน อิลลาอะลัลคาชิอีน กล่าวตะอาลาวัสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์ ไออิสตะอีนูอะลา อุมูริกุม บิศศอบร วัศศอลาห์ ความหมายก็คือพวกเจ้าเนี่ยจงขอความช่วยเหลือในกิจการของพวกเจ้า ด้วยกับ ความอดทนและด้วยกับการละหมาด อันอิสติอานะห์ยาตอละบุลเอาอิสติอานะบิศศอบ ไอยัสบิรัลอินซานอะลามาอาซอบะฮุมินัลบะลา เอาฮุมิลาอียาฮุมินัชชะรีอะห์ วัศศอลาห์ฮิยัลอิบาดะอัลมะรูฟะห์ วะตะอัมมุอัลฟัรดุวันนัฟ ซึ่ง คำว่าอิสติอานะห์ก็คือการขอความช่วยเหลือ หมายถึงว่า คนเราจะต้องมีการ อดทนต่อสิ่งต่างๆที่มาประสบ จาก บาลาภัยพิบัติหรือการทดสอบต่างๆเราขอความช่วยเหลือให้เราสามารถที่จะอดทนใน สิ่งต่างๆได้ที่เป็นการทดสอบ และก็ให้เราขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ให้เราสามารถที่จะ แบกรับ บทบัญญัติชะรีอะห์ต่างๆที่อัลเลาะห์ได้กำหนด ให้เราปฏิบัติ ขอให้พระองค์นั้นช่วยเหลือเราสามารถที่จะยืนหยัดที่จะปฏิบัติ อิบาดะห์ต่างๆเหล่านี้ได้ ส่วนการละหมาดอัสศอลาห์ก็คือการละหมาดที่เป็นที่รู้กัน มัน ฟัรดูและการละหมาดที่เป็นสุนนะห์ กอลูฮูอินนะฮา กีลาอินนัดดอมีรยะอูดูอะลาศอลาห์ลิอันนะฮาอักรับมัซกูร ซึ่ง ในคำว่าอินฮาสรรพนามคำว่าฮาตัวนี้เนี่ยบางคนก็มีความเห็นว่าสรรพนามตัวนี้ยะอูดูอะลัสศอลาห์ มันกลับไปหาคำว่าศอลาห์ว่าอินฮาหมายถึงว่าแท้จริงการละหมาดนั้น ถือว่าเป็นอะไรเป็นเรื่องที่ใหญ่ และก็บางคนก็บอกว่า ฮาตัวนี้สรรพนามเนี่ยกลับไปหาคำว่าอิสติอานะห์ เนื่องจากคำดำรัสของเราอิสตะอีนูลิอันนะอันฟิอิสตะอีนูยะดุลุอะลัซซะมัน มัสดัรฟะยะญูดอัยยะอูดดอมีรอะลัลมัสดัรมัฟฮูมมินัลฟิ ก็ ในสรรพนามตัวนี้ก็มีความเห็นสองอย่างก็คือในทัศนะแรกบอกว่าฮาตัวนี้เนี่ยกลับไปหาคำว่าอัสศอละห์ ส่วนอีกทัศนะบอกว่าฮาตัวนี้กลับไปหาคำว่า อัลอิสติอานะห์ ส่วนที่มีน้ำหนักก็คือความหมายที่หนึ่งมันมีความชัดเจนกว่า ว่าอินนะฮาแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นอะไร เป็นเรื่องใหญ่ วัสตะอีนูบิศศอบริวัสศอลาห์พวกเจ้าเนี่ยจงขอความช่วยเหลือด้วยกับ ความอดทนและการละหมาดว่าอินนะฮาแท้จริงการละหมาดนั้นละกะบีเราะตุน มันเป็นเรื่องใหญ่อิลลาอะลัลคอชีนเว้นแต่สำหรับผู้ที่นอบน้อมเท่านั้น เกาลูแต่ละอธิบายคำว่าละกะบีเราะละชากะ หมายถึงว่ากะบีเราะตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องที่ มีความลำบาก อิลลาอะลัลคอชีน เว้นแต่ผู้ที่นอบน้อมในคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ในอายะนี้เราบอกว่าให้เราขอความช่วยเหลือด้วย ความอดทนและการละหมาด แต่เราก็บอกอีกว่าการละหมาดนี้เป็นเรื่องลำบาก ถึงแม้เราจะ ใช้เวลาละหมาดแค่เพียงไม่กี่นาที แต่ว่าการละหมาดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องที่ลำบาก เพราะถ้าเป็นเรื่องง่ายเนี่ยเราคงจะไม่เห็นมุสลิมทิ้งละหมาด ฉะนั้นเราจะเห็นว่าบุคคลในสังคมมุสลิมเนี่ยถ้าเราไปตามมัสยิดต่างๆเนี่ย เราจะ พบว่าผู้คนสถิติเช่นในหมู่บ้านเนี่ยมีมุสลิมอยู่ 2,000 คนแต่สถิติที่ไปละหมาดเนี่ยบางทีเราเห็นแค่10 คน 20 คน นี่มันก็คือเป็นตัวชี้วัดที่เราบอกว่าการละหมาดนี่เป็นเรื่องลำบาก มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็มีคนอีกบางกลุ่มเนี่ย ที่การละหมาดไม่ได้เป็นเรื่องลำบาก อิลลาอะลัลคอชีนหมายถึงบุคคลที่น้อมรับ ในทุกคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาดไม่ได้เป็นเรื่องลำบากอะไร เขาสามารถที่จะละหมาดฟัดดูวันละ5 เวลาสามารถที่จะละหมาดสุนนะห์ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ละหมาดดูฮาละหมาดอะไรต่างๆที่เรา กำหนดให้เป็นการละหมาดคนที่นอบน้อมในคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยเขาจะมีความสุข ในเรื่องของการละหมาดแต่บุคคลที่ไม่ได้นอบน้อมไม่ได้ ให้ความสำคัญกับอัลลอฮ์เนี่ย การละหมาดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ลำบากแก่พวกเขามากก็หมายถึงว่าบางคนชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย ทั้งที่ว่าการละหมาดเนี่ยใช้เวลา ไม่นานแต่ว่าปีหนึ่งบางคนไม่เคยละหมาดเลยบางคนเนี่ยปีหนึ่งมาละหมาดแค่ครั้งเดียวก็คือละหมาดอีด2 ครั้งหรือบางคนไม่ละหมาดเลยนี่คือเป็นตัวบ่งชี้ว่าการละหมาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำ อัลฟะบาอิตประโยชน์ที่เราได้รับจากการ ศึกษาในอายะนี้ก็คือ อิรชาดุลลอฮ์ตะบารักวะตะอาลาอิบาดะฮูอิลัลอิสติอานะบิฮาซัยนีอันอัมไรนี ประโยชน์ที่เราได้รับอัลลอฮ์ก็ได้ชี้แนะปวงบ่าวของพระองค์ ในอายะนี้ก็คือ แนวทางในการขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์เนี่ย มีอยู่สองแนวทางด้วยกันหมายถึงว่าคนเรา ถ้าอยากจะให้ได้รับการช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์เนี่ย มีอยู่สองประการประการแรกก็คืออัศบรูวัสศอละห์ อัลลอฮ์ให้เราเป็นผู้ที่มีความอดทน คำว่าอดทนเหมือนที่เราทราบกันดีคือเราจะ ยอมรับในทุกการกำหนด ที่เป็นบาลาเป็นการทดสอบ ที่มาประสบกับเราเนี่ยเรายอมรับและก็แบกรับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้โดยไม่เอะอะโวยวายทีโพยทีพาย อีกประการที่เราจะช่วยเหลือก็คือการรักษาไว้ซึ่งการละหมาด อัสศอละห์ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก สำหรับ มุสลิมที่ เข้าใจในส่วนตรงนี้ ส่วนประการต่อมาก็คือ สิ่งที่ได้รับก็คือยาวาสอัลอิสติอานะห์บิฆอยริลลาห์ ลากินฟีมายัสบุต อันนบิฮิเอานันฟะมัสลันอิซาอิสตะอันตะอินซาน ยะฮมิลุมะอะกะอัลมาตะอิลัลบัยตกานะยาอิซันกาลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตะอีนุอัรรจุลฟีดาบะติฮิฟะตะฮมิลุอะลัยฮาเอาตัรฟะอุ ละฮูอะลัยฮามาตะอะฮูศอดะกอฮ์ จากอายะนี้ก็อนุญาตให้เราขอความช่วยเหลือจาก บุคคลอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ ในสิ่งที่ สามารถ หมายถึงในสิ่งที่บุคคลนั้นสามารถจะช่วยเหลือได้เช่น การที่ท่านได้ขอช่วยคนหนึ่งคนใดให้ช่วยแบกสัมภาระของท่านไปยัง บ้านของท่านลักษณะแบบนี้ก็คืออนุญาต เหมือนที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการที่ชายคนหนึ่งเนี่ยได้ช่วย ก็เรียกว่า สัตว์ที่เป็นใช้เป็นพาหนะของเขาเนี่ย ช่วยแบกสัมภาระสัตว์พวกนั้นช่วยยก สัมภาระ ที่ อยู่บนหลังอะไรของมันเนี่ย การ ช่วย ลดความลำบากของ สัตว์ที่เรามาใช้พาหนะเนี่ยการกระทำเช่นนี้ท่านนบีก็ถือว่าเป็นซอดะกอฮ์ อัมมาอันิสติอาบิมาลาอูนุฟีฮิ ส่วนการขอความช่วยเหลือในสิ่งที่บุคคลคนนั้นไม่มีความ สามารถ ที่จะช่วยเหลือได้หมายถึงว่า ตัวของ สิ่งที่เราไปขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาตัวของเขาเองก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือ ตัวของเขาเองได้หรือเราไปเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับ นอกเหนือจากอัลเลาะห์เนี่ยที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นความต้องการหรือ สิ่งที่เราขอได้เช่นก็บอกว่าถ้าเราไปบนบาน ศาลเจ้าไปบนบานต้นไม้ไปบนบานคนอะไรต่างๆที่ก็บอกถ้าเราไปบนบานกับคนเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องการมันก็จะได้รับ หรือเราไปขอจากคนที่เสียชีวิตแล้วที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยเราไปขอให้เขาช่วยเหลือ ลักษณะการขอความช่วยเหลือ ตรงนี้ไม่สามารถจะขอได้เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้น ในตัวของมันเองมันก็ไม่สามารถจะ ช่วยเหลือได้ เช่นเราจะไปขอความช่วยเหลือจากต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยถ้ามีคน เอาอะไรไปตัดมันก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราไปขอจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วตัวของเขาเองเขายังเสียชีวิตเลย และก็ เขาก็ไม่รับรู้อะไรแล้ว และก็ในหลุมฝังศพเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าจะได้รับความสุขหรือความทุกข์ ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เรา ก็ไม่สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ซึ่งการช่วยเหลือกับสิ่งขอความช่วยเหลือกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถือว่าเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ประการต่อมาประโยชน์ที่ได้รับจากอายะห์ก็คือฟาดีละตุศอบ ความประเสริฐของความอดทน และการ หมายถึงว่าความประเสริฐของความอดทนเนี่ยและด้วยกับความอดทนเนี่ยจะทำให้คนได้รับ ความช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆของเขาเช่นเขามีกิจการงานที่ยากลำบาก ที่มีอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายแต่เขาอดทนเขายอมรับว่าอุปสรรค หรือสิ่งที่เป็นความยากลำบากที่เขาได้เจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบเขา เขาก็อดทนและยอมรับสุดท้ายแล้วความยากลำบากเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนี่คือความประเสริฐ ของความอดทนฉะนั้นคนเราเนี่ยต้องฝึกให้เป็น กุล ฝึกให้เป็นอุปนิสัยส่วนตัวก็คือการมีความอดทน การมีความอดกลั้นการที่ได้ยินอะไรการที่เห็นอะไรเนี่ยให้เรา อย่ารีบด่วนสรุปอะไรต่างๆคือให้พยายามพิเคราะห์มีความอดทนเรื่องอัลเลาะห์ทดสอบเราในรูปแบบต่างๆให้เราเจอกับความทุกข์ยากความลำบาก ให้เรา จงตั้งมั่นด้วยความอดทนและยอมรับว่านี่คือ สิ่งที่อัลเลาะห์ทดสอบเราแน่นอนการอดทนความประเสริฐของมันมีมากมาย ผลลัพธ์ของมันย่อมจะดีงามเสมอถ้าเราสามารถมีความอดทนตรงนี้ได้ ก็ละอัลุลอินบรรดานักวิชาการหรือบรรดาผู้รู้ได้กล่าวว่าวัสซับรุซะลาซะวัสซับรุซะลาซะตุอันวะ ความอดทนนั้นมีอยู่3ชนิดด้วยกัน ซึ่ง ชนิดแรกก็คืออัศบรุอะลาตออะติลละห์ ชนิดแรกก็คือความอดทนในการ เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์หมายถึงว่าในการที่เราจะปฏิบัติอามานอิบาดะห์ ที่อัลลอฮ์ได้ใช้เราเนี่ย ที่เป็นอิบาดะห์เนี่ยการที่เราจะทำอิบาดะห์ต่างๆเหล่านั้นให้เสร็จ สิ้นให้ลุล่วงแต่ละอิบาดะห์เนี่ยแน่นอนเราต้องอาศัยความอดทน เช่นวันหนึ่งการละหมาด5เวลาเนี่ย สาเหตุหนึ่งที่คนหลายคนทำไม่ได้ก็เพราะเขาขาดซึ่งความอดทนการถือศีลอดเนี่ยคนหลายคนเนี่ยไม่สามารถจะถือศีลอดได้ ก็เนื่องจากเขาไม่มีความอดทนพอที่จะอดอาหารเขาไม่มีความอดทนพอที่จะ อดกลั้น อะไรต่างๆที่เป็นข้อห้าม ในการถือศีลอดและอีกมากมายที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ ต้องอาศัยความอดทน ดังนั้น ใน การอดทนนั้นมีความประเสริฐ มากมายซึ่ง การที่เราขาดซึ่งความอดทนนั้นแน่นอนจะทำให้มี ผลลัพธ์ที่ไม่ดีส่วนประการที่สองก็คือ ความอดทน ที่จะไม่ทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการ มัสยิดต่างๆโดยปกติแล้วมนุษย์เราเนี่ย ตัวอารมณ์คนเราเนี่ยมีความแตกต่างกับมาลาอิกะฮ์ก็คือมนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีอารมณ์ไฟต่ำอารมณ์ไฟต่ำหมายถึงว่า คนแต่ละคนเนี่ย มีความพร้อมที่จะทำสิ่งที่เป็นความชั่ว ขึ้นอยู่กับปัจจัยสิ่งรอบข้างต่างๆที่ มันจะเอื้ออำนวย ซึ่ง ถ้าเราขาดซึ่งคำว่าอดทนขาด คำว่าการยับยั้งชั่งใจนะแน่นอนคนแต่ละคนก็สามารถที่จะ กระทำสิ่งที่เป็นความชั่วได้ดังนั้น การ ที่เรามีความอดทนเนี่ยเราก็ต้อง อดทนจากการที่เราจะไม่ทำความชั่วเช่นเดียวกัน ส่วนประการต่อมาก็คือการอดทนในการ กำหนด สภาวะของอัลลอฮ์ หมายถึงว่า สิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ได้กำหนด ให้มาประสบกับเราแน่นอนคนเราทุกคนเนี่ย จะต้องพบกับสิ่งที่ก็เรียกว่าสิ่งที่เราไม่ชอบในชีวิต ซึ่งความทุกข์หรือความลำบากเนี่ยบางทีคนเราก็อาจจะทุกข์ใจ อาจจะทุกข์กายอาจจะมีอุปสรรค อะไรต่างมากมายแต่สำหรับ มุมินผู้ที่ศรัทธาเนี่ยก็จะมอง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาก็สามารถที่จะอดทน กับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้ชีวิตของเขาได้พบได้เจอ ในเรื่องราวในสิ่งต่างๆที่ไม่ดี ฉะนั้นการที่จะผ่านหรือการที่จะ ผ่านในเรื่องของความทุกข์ยากหรือบาลาภัยพิบัติการกำหนดของอัลลอฮ์เนี่ย แน่นอนถ้าเรา ไม่มีฐานซึ่งความอดทนนั้นเราก็จะไม่สามารถแบกรับ การทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรูปแบบต่างๆนี่คือ ชนิดของความอดทน สำหรับความอดทนที่ยากลำบากที่สุด สำหรับคนเราก็คือความอดทน ที่จะปฏิบัติสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ความอดทนที่ใช้ชีวิตอยู่ ด้วยกับการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงว่า ชีวิตของเราเนี่ยต้องเดินตามกรอบที่อัลลอฮ์ต้องการให้เราใช้ชีวิต วะอัฟดะลูอาและถือว่าความอดทนประเภทนี้ในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นี้ถือว่าเป็นความอดทนที่มีความประเสริฐมากที่สุด การ นี่คือก็ได้ว่าความดีงามของความอดทน ฉะนั้น ในการอดทน ใน การปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลเลาะห์นั้นก็คือมันจะครอบคลุมเรื่องของการกระทำ เรื่องของการยับยั้ง การกระทำก็คือ เช่นการยับยั้งจิตใจของเราเนี่ย ไม่ให้เบื่อหน่าย ไม่ให้เบื่อหน่ายในการที่จะ ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์เพราะบางครั้งคนเราเนี่ยเวลาทำ อะไรที่เป็นเรื่องซ้ำๆเป็นเรื่องเดิมๆเนี่ยสิ่งที่มนุษย์ จะเกิดขึ้นกับตัวมนุษย์ก็คือความเหนื่อยล้าหรือความเบื่อหน่ายฉะนั้น ความอดทนตรงนี้ก็คือเราจะต้องยับยั้งเราจะต้องกำจัด ความเบื่อหน่ายที่ จะไม่ให้เราทำอิบาดะห์ตรงนั้น กำจัดความเบื่อหน่าย ที่จะทำให้ เราละทิ้งซึ่งอิบาดะห์ตรงนั้นฉะนั้นการอดทนในการ ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลเลาะห์ใช้เนี่ยถือว่าเป็นความประเสริฐที่สุดส่วนความอดทนที่จะไม่ทำความชั่ว ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน การยับยั้งชั่งใจคนเราในสิ่งที่เป็นความชั่ว เช่นตัวอย่างของ หะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงบุคคลที่มีความอดทนในการยับยั้งอารมณ์ โดยที่อารมณ์เนี่ยของเราเนี่ยมันใฝ่ที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น โดยที่ท่านนบีได้ยกตัวอย่างชายคนหนึ่งที่จะได้อยู่ ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ก็คือ อัชชาบูอัลลซีดะอัตฮุอิมรออะตุนซามังซบวะญะมาล ฟะกาละอินนีอะคาฟุลลอฮ์ ลักษณะของความอดทนที่จะไม่กระทำสิ่งที่เป็นความชั่วก็คือ มีชายหนุ่ม คนหนึ่ง ที่ ผู้หญิงที่มีฐานะทางสังคม มีตระกูลดี และก็มีความสวย ดะอัตฮุ ได้เชื้อเชิญหรือเชิญเขาเนี่ยให้ไปทำสิ่งที่ก็ได้ สิ่งที่ผิดเป็นการผิดประเวณี ชายคนนี้ก็กล่าวว่า ก็ละ อินนีอะคอฟุลลอฮ์ชายคนนี้ก็บอก ไปเลยว่าฉันกลัวอัลลอฮ์ ฉันไม่สามารถจะตอบรับคำเรียกร้องเชิญชวนของเธอได้เพราะสิ่งที่เรียกร้องไปกระทำนั้นเป็นสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และ แกก็บอกว่าฉันกลัวอัลลอฮ์ เช่นเดียวกัน ระดับของอิหมัมที่มีความยุติธรรมก็คือ แท้จริงอัลลอฮ์จะให้เขาได้อยู่ใต้ ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง อิหมัมที่มีความยุติธรรมนั้นมีความประเสริฐ และก็เช่นเดียวกันทำไมอัลลอฮ์ถึงยก ในหะดีษนี้ยกชายหนุ่มไม่ได้ยกชายชราไม่ได้ยกเด็ก เล็กๆบอกว่าเมื่อมีการชวนไปทำสิ่งที่เป็นประเพณีด้วยการ ทำซินาแล้วก็เนื่องจากว่าคนหนุ่มเนี่ย เป็นกลุ่มคนที่ผิดประเวณีเยอะที่สุดเพราะมีแรงปรารถนาในเรื่องนี้สูง อัลลอฮ์เลยยกตัวอย่างว่าชายหนุ่มที่ มีผู้มาชักจูงและก็คนที่ชักจูงก็เป็นสาวที่มีความสวยงามและมีชาติตระกูล มาเชิญแล้วก็เขาสามารถที่จะยับยั้งอารมณ์ของเขาได้ที่จะไม่ทำความชั่ว นั่นก็คือเป็นการบอกว่า ความประเสริฐของการยับยั้งที่จะไม่ทำความชั่วนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มี ความประเสริฐ มากกว่า การอะไร ความประเสริฐมากกว่าการอดทนในการ กำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น นี่คือประโยชน์ ของความอดทนที่ จะได้รับ จากผู้ที่สามารถ จะอดทนตัวเองได้ ประการต่อมาก็คือ ประโยชน์ที่เราได้รับก็คือ มี ในอายะนี้เนี่ยส่งเสริมให้เรามีความอดทนก็คือให้มีการยับยั้งตัวเอง และก็ให้แบกรับสิ่งที่เป็นความยากลำบากที่อาจจะเป็นความยากลำบากในรูปแบบของการทำอิบาดะห์ความยากลำบากในเรื่องของ การทดสอบในเรื่องแบบ การทดสอบในรูปแบบต่างๆความยากลำบากที่จะอดทนที่จะไม่ทำความชั่วอะไรต่างๆนี้อิสลามก็พยายามส่งเสริมเรา โดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า เจ้าเนี่ย จงสนใจในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ แก่เจ้า และจงขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์และอย่าเป็นผู้ที่อ่อนแอ ซึ่งในหะดีษนี้ ท่านนบีก็ใช้เราเนี่ยให้พยายามสนใจ เอาใจใส่สิ่งที่จะก่อเกิดประโยชน์กับตัวของเรา อย่าไปสนใจกับสิ่งที่ ไม่ก่อเกิดประโยชน์หมายถึงว่าให้เบี่ยงเบนความสนใจของเราเนี่ย ทุ่มเทความสนใจหรือใจจดใจจ่ออยู่ กับสิ่งอะไรก็ตามก็ให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์กับตัวของเราให้มากที่สุด และก็ในการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราลืมไม่ได้ทุกกิจการงานที่เราทำเนี่ยก็คือการขอความช่วยเหลือ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮฺก็ในอายะนี้ก็ได้แนะไว้แล้วว่าการขอความช่วยเหลือประการหนึ่งที่อัลลอฮฺจะให้เรา ให้การช่วยเหลือเราก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความอดทน และเป็นผู้ที่รักษาไว้ซึ่งการละหมาด แน่นอนถ้าเราผนวกบวกเอาสองอย่างนี้เข้าด้วยกันก็คือเรามีความอดทนในไม่ว่าอดทนในการต่ออัตเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์อดทนในการที่ไม่ทำความชั่วอดทนในเรื่องของการกำหนดสภาวะให้กับเราในรูปแบบต่างๆแน่นอน เราก็จะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์และเราบอกว่าอย่าเป็นผู้ที่อ่อนแอ ก็คือเราจะประสบกับพบเจอกับอะไรต่างๆ ที่เป็นความยากลำบากเราก็จะไม่ยอมแพ้กับความยากลำบากนั้น เราจะไม่แสดงความอ่อนแอ ออกมาแต่เราจะยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่กำหนดให้กับชีวิตของเรา แน่นอน คนที่จะผ่านพ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ก็คือ ต้องอาศัยความอดทนและต้องเป็นบุคคลที่รักษาไว้ซึ่งการละหมาดเช่นเดียวกัน และจากอายะนี้อัลลอฮ์ก็ได้บอกให้เราได้อะไรก็ได้เห็นถึงความประเสริฐของการละหมาด โดย สิ่งที่เราได้เห็นนอกเหนือจากอัลลอฮ์บอกว่าให้เราขอความช่วยเหลือ ในกิจการงานต่างๆด้วยกับความอดทนแล้ว สิ่งที่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือให้กิจการงานของเรา ราบรื่น ในชีวิตต่างๆของเรา มีความสะดวกมีความ คลี่คลายในปัญหาต่างๆเนี่ยก็คือเราจะต้องเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการละหมาด ไม่ว่าการละหมาดที่เป็นฟัรดูการละหมาดที่เป็นซุนนะห์ต่างๆ ฉะนั้นการที่คนเรา เพิกเฉยละเลยในเรื่องการละหมาดนั้น จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้กิจการต่างๆของเราเนี่ยมีความยากลำบาก กิจการงานของเราเนี่ยจะสะดุดและก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือและไม่ได้รับความสำเร็จดังนั้นการละหมาดเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้การงานอามานอิบาดัต ทั้งในเรื่องของอามานในอาคิเราะห์และอามานในเรื่องของโลกดุนยา มันก็จะเกิดความ ราบรื่นไปด้วยกันนี่คือความ ประเสริฐของ การละหมาด ฉะนั้นการละหมาดก็ถือว่า ในอายะนี้อัลเลาะห์ก็ได้ บอกถึงความประเสริฐของมันว่าเป็นหนทางหนึ่งที่ อัลเลาะห์จะกำจัดความยากลำบากออกจากไป ประโยชน์อีกประการ หนึ่ง อัลลอฮ์ก็ได้บอกถึงวิธีการเยียวยา สิ่งที่เป็นความเศร้าหมองให้กับชีวิตของคนเราก็คือ การอดทนในสิ่งที่เราประสบพบเจอและการละหมาด แน่นอนเมื่อเรามีความอดทนและการละหมาดมันก็จะมาเยียวยาความทุกข์ ความเศร้าของเราให้หมดไป ประโยชน์อีกประการก็คือ การงานที่ดีเนี่ย ที่เราได้รับก็คือการงานที่ซอและต่างๆเนี่ยมันจะสร้างความลำบากให้กับ บุคคลที่ไม่นอบน้อมต่ออัลเลาะห์บุคคลที่ไม่ยอมรับในหลักการของอัลเลาะห์ แน่นอนคนเหล่านี้เนี่ยจะมีความยากลำบากในการปฏิบัติหลักการศาสนา แต่บุคคลที่ นอบน้อมต่ออัลเลาะห์นั้นการปฏิบัติศาสนาต่างๆของเขาก็จะมีความสะดวกให้ได้ง่ายได้ นี่ก็คือบางส่วนที่เราได้รับ จากอายะที่ 45 ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์ สำหรับวันนี้ในช่วงของการตัฟซีรการอธิบายอัลกุรอานก็คงจะ พบ พูดคุยกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิอัจมัอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์